สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้ผมก็ได้มีโอกาส มาแวะตลาดนะครับยามมื้อแลง หลังจาก เลิกเหตุการณ์เฮ็ดงานนะครับเนาะพอดีมาเห็นตลาดตาดแคนนะครับผม กะ พอดีเห็น เห็นของเล่นนะครับสไลเดอร์ มีเด็กน้อยมานั่งเล่นหลายๆนะครับเขาไปเล่นสไลเดอร์ คิดฮอดสมัย ลูกสาวยังน้อยครับ มาตลาดทุกที่ถ้าเห็นสไลเดอร์นี่บ่พลาดครับ ก็เลยมาเก็บบรรยากาศไว้ให้ลูกสาวเบิ่ง ส่วนตลาดตาดแคนนี่ก็เป็นตลาดที่ขายสินค้า อาหารอีสานนะครับมีมาเบิดตั้งแต่ไข่มดแดงนะครับผม จิปอกจิโปมต่างๆนี่ครับผม ตลาดตาดแคนนี่เขาเปิด ขายยามมื้อแลงนะครับทุกวันจันทร์และวันพฤหัส ส่วนมาก ชาวบ้านจะออกมาเอานำสินค้าทางการเกษตรออกมาขายในตลาดยามมื้อแลงนี้นะครับผมอาหารก็หลายๆครับราคาก็ถูกนำ มีโอกาสได้มาแวะก็เลยมาเก็บบรรยากาศของตลาดตาดแคน เอามาฝากพ่อแม่พี่น้องครับ ส่วนสไลเดอร์นี่ เด็กน้อยกะ มานำพ่อนำแม่กะไปเล่นได้ ให้พ่อแม่นั่นไปซื้ออาหารการกินนะครับผม ม่วนกุ๊บเด็กน้อย ครับผม สวัสดีครับ